เรื่องพุทธธรรมกับการพัฒนาสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีและสิทธิของมนุษย์ โดยพระชลิน ชุตินทโร รหัสนิสิต หกหกห้า เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์สามหก เสนอ ดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชา พระพุทธศาสนากับสิทธิมนุษยชน หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามศูนย์แปด ตามหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำนำ รายงานวิชาการฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาหลักพุทธธรรม ในพระพุทธศาสนา และบทบาทของหลักธรรมเหล่านี้ในการส่งเสริมสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีและสิทธิของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน โดยเนื้อหาได้รวบรวมแนวคิดเกี่ยวกับพุทธธรรม ที่เกี่ยวข้องกับความเสมอภาค ความเป็นธรรม และการเคารพในคุณค่าความเป็นมนุษย์ พร้อมทั้งนำเสนอกรณีศึกษาจริง ที่แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้พุทธธรรมในระดับบุคคล ชุมชน และสังคมโดยรวม ในการจัดทำรายงานครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณอาจารย์ผู้สอน ที่ได้มอบหมายงานอันมีคุณค่า และเป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เกี่ยวกับบทบาทของพุทธธรรมในชีวิตจริง หากมีข้อผิดพลาดประการใดในรายงานฉบับนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้ และยินดีรับคำแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงต่อไป ความหมายของพุทธธรรม คำว่าพุทธธรรม หมายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้และเผยแผ่เพื่อให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ คำว่าธรรม ในบริบทของพระพุทธศาสนา มีความหมายกว้าง ตั้งแต่สภาพความจริงตามธรรมชาติ เช่น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา รวมทั้งหลักคำสอนเกี่ยวกับศีล สมาธิ ปัญญา รวมทั้งแนวทางการดำเนินชีวิตที่นำไปสู่ความสุขและสันติสุขทั้งปัจเจกบุคคลและสังคม พุทธธรรมกับการพัฒนาสังคม พุทธธรรมมิได้เป็นเพียงหลักแห่งการหลุดพ้นส่วนบุคคล หากยังเป็นแนวทางในการพัฒนาสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โดยการส่งเสริมคุณธรรม และลดพฤติกรรมที่เบียดเบียนกัน ในบริบทของสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ ความขัดแย้ง และการละเมิดสิทธิ มุมมองของพุทธธรรม สามารถเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งระดับบุคคล และโครงสร้างทางสังคมได้อย่างยั่งยืน สรุปจากการศึกษาพบว่า พุทธธรรม เป็นหลักคำสอนที่ลึกซึ้งและครอบคลุมทั้งในระดับบุคคลและสังคม โดยชี้แนะแนวทางให้มนุษย์พัฒนาตนเองอย่างมีคุณธรรม มีจิตใจที่ไม่เบียดเบียน และมีเมตตากรุณา อันนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเคารพสิทธิกันและกัน พุทธศาสนามองว่าทุกคนมีศักยภาพในการพัฒนา และมีคุณค่าในตนเอง โดยไม่ขึ้นกับชาตินิกรรม ฐานะ หรือเพศ ซึ่งสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนสากล นอกจากนี้ หลักธรรมในพุทธศาสนา เช่น พรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่ ศีลห้า และอิทธิบาทสี่ ยังสามารถประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมความยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างวัฒนธรรมแห่งการเคารพสิทธิผู้อื่นได้อย่างเป็นรูปธรรม